ขอมาลองเช็คด้วยนะครับกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับ ชุมชนคนพิการอย่างเรานะครับผม กว่า สอง ล้านท่าน แล้วก็ สองแสน กว่าชีวิตสำหรับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตานะครับ ก็ขอมาลองที่เขามีการแชร์ลิงก์เดี๋ยวผมใช้ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิปนะครับ บนระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตานะครับ ผม Windows M มาที่ Desktop ผมจะใช้
ไทยวงเล็บเปิดรอเรือระบบการให้บริการข้อมูลคนพิการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
เดี๋ยวนะครับ
New Internet Shortcut English
อ่ะผมผมได้ลิงก์มาแล้วผมทำเป็น shortcut ไว้แล้วนะครับ ก็เป็นการระบบตรวจสอบแบบอิเล็กทรอนิกส์เนาะกด Enter ตึ้งเขาจะผมผมเปิดเป็นตัว Microsoft Edge ไว้เนาะ
System X ระบบการ
อ่ะ ก็จะเป็นหน้าเว็บระบบเนี่ยครับ
ระบบการให้บริการข้อมูลคนพิการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ของทางพกเนาะดูลิงก์เว็บไซต์ก็เป็น ดอท go ดอท ที เอช นะครับผมก็น่าจะเป็น Government of Thailand เนาะก็น่าน่าน่าเชื่อถือ เข้ามาจะมีของผมเปิด Auto Form Mode ไว้
ระบุเลขประจำตัวประชาชนคนพิการ Star Edit Focus in
เขาก็จะอยู่ในมีช่อง Edit ช่องเดียวเลย ก็คือระบุเลขประจำตัวคนพิการนะครับ เลขเดียวกันกับบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนอ่านนิดนึงนะ Control Home Escape ปุ๊บ Control Home อ่า
ลิงก์ไป Link of welfare dot dev dot go dot th f ขีด
นี่ครับ
equal u
นี่นี่ก็เป็นเว็บของเขานะ
ระบบการให้บริการข้อมูลคนพิ
ก็คือชื่อ
กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตรวจสอบสิทธิ ตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มคนพิการ
ก็เฉพาะกลุ่มคนพิการเท่านั้นนะครับ เขาบอกแล้วโครงการกระกระตุ้นเศรษฐกิจ สองห้าหกเจ็ด เนาะ
ระบุเลขประจำตัวประชา
เขาก็บอกได้ยินข่าวว่า ยี่สิบห้า นะ วันนี้ ยี่สิบสาม กันยา หลายคนอยากรู้ก่อนก็มาตรวจสอบสิทธิ์กันได้โดย
Edit เก้า เก้าเก้าเก้า
อ่ะ ก็ก็จะเป็นช่องเนี้ยเพื่อนๆ ถ้าใคร Auto Form Mode ดังป๊อกแล้ว หรือถ้าใครไม่ได้ Auto Form Mode เนี่ย Control Home ปุ๊บ
ลิงก์ไป
กดตัว E Echo
ระบุเลขประจำตัวประชาชนคนพิการ
เนี่ย กด Space Bar ให้มันดังป๊อกอ่าก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนกันเลยนะครับ แต่เนื่องด้วยความเป็นส่วนตัวนะครับ ผมจะใช้ความสามารถของ เอ็น วี ดี เอ ในการใช้ Screen Curtain นะครับ หรือเปิดม่านหน้าจอ โดยการใช้ เอ็น วี ดี เอ Key บวก Control ค้างไว้ แล้วกด Escape Insert Control Escape
Temporary Screen Curtain Enable until next re
อ่า ก็คาดการณ์ว่าจะมืดนะครับ แล้วผมก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของผม พิมพ์พิมพ์ตึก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 อ่า
ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดสี่ เจ็ดห้าหกห้าห้าสี่ห้าขีดสิบ
ใส่ไว้นะครับผมอ่า
พัด
แล้วก็
ขีดสาม
อ่าของผมก็จริงๆ คุณไม่ต้องใส่ขีดนะ เขาใส่ให้อัตโนมัตินะครับผมก็ใส่ไปเลยครับ สิบสาม หลัก เมื่อใส่เสร็จแล้วกดแท็บหนึ่งครั้งปุ๊บครบใส่ให้ครบ สิบสาม ตัวนะครับ เป็นเลขบัตรของคุณนะครับ หรือเช็คให้เพื่อนก็ได้นะครับ ก็สามารถเช็คให้เพื่อนได้เหมือนกันอ่ะแท็บมา
ตรวจสอบ button
จะมีปุ่มที่ชื่อว่าตรวจสอบ button นะครับ กด Enter ได้เลย ตึ้ง
กำลังโหลดเพจ
แล้วเขาจะโหลดเพจหน้าผลการตรวจสอบออกมาให้ ใครตั้งค่า Auto Form Mode ไว้เหมือนผมดังป๊อกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าใครไม่ได้ตั้งอ่าก็กด Control Home แล้วกดตัว
ลิงก์ไป
Echo จะอยู่ที่
ระบุเลขประจำตัว
อ่าตรง Form Mode เนี่ยนะครับ ระบุเลขประจำตัว ใครที่อยู่ใน Auto Form Mode ให้แท็บหนึ่งครั้ง
ตรวจสอบ button
จะกลับมาที่ปุ่มตรวจสอบ หรือใครมาที่ช่อง Edit ให้เลื่อนลูกศรลงก็จะเจอคำว่าตรวจสอบ แล้วผลการตรวจสอบเลื่อนลูกศรลง
ผลการตรวจสอบ
ผลการตรวจสอบอันนี้เลขบัตรใครไม่รู้นะครับผม อืม ก็เลขบัตรที่ผมเอ่อฟอร์มตั้งตั้งมาไว้แล้วว่าว่าว่าได้ อืม ลูกศรลงมา
ข้อมูลจากกรมบัญชีกลางในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้สามโมงนะครับ ข้อมูลจากกรมบัญชีกลางนะครับ เขาบอกอัปเดตเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมลูกศรลงมา
มีสิทธิจ่ายผ่านเบี้ยข้อมูลครบถ้วน
มีสิทธิจ่ายผ่านเบี้ย แล้วก็ข้อมูลครบถ้วนนะครับ อันนี้คือผลของการตรวจสอบ แต่ผลอันอื่นเนี่ยผมไม่ทราบอ่ะอย่าพึ่งนะครับ
นิวโนติฟิเค
อย่าพึ่ง notification แต่หลังจากที่เราเราทราบข้อมูลตรงนี้แล้ว
เขามีสิทธิจ่ายผ่านเบี้ยข้อมูลครบถ้วน
อ่าข้อมูลครบถ้วน แต่ถ้าข้อมูลไม่ครบถ้วนเนี่ยอาจจะต้องทำตามข้อความด้านล่างต่อนะครับ แต่อย่าพึ่งครับ กดลูกศรลงต่อครับ
จ่ายผ่านคนรับผ่านบัญชีรับเบี้ยความพิการของคนพิการ
อ่าจ่ายเงินผ่านนะครับ อันนี้ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมจ่ายผ่านบัญชีที่ผูกไว้กับบัตรคนพิการนั่นเอง แต่ผมเจออีกกรณีหนึ่งของเพื่อนสมาชิก มีเขียนว่าจ่ายผ่านจ่ายด้วยเงินสดผ่านองค์กรบริหารอบตครับส่วนท้องถิ่นองค์องค์กรองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับผมอ่าอันนั้นแล้วก็ได้คุยกับสมาชิกคือเขาเงินแปดร้อยเขาไม่ได้เข้าธนาคารแต่รับเป็นเงินสด อันนี้ในหัวข้อนี้
มีจ่ายผ่านคนรับผ่านบัญชีรับเบี้ยความ
จ่ายผ่าน จ่ายผ่านโคลอนเนี่ยคุณต้องฟังถ้าเป็นหัวข้อนี้
มีจ่ายผ่านคนรับผ่านบัญชีรับเบี้ยความพิการของคนพิการ
ถ้ารับผ่านบัญชีแสดงว่าเขาโอนโอนเงินผ่านบัญชีคนพิการ แต่ถ้าขึ้นว่าเงินสดเออคราวนี้คุณก็ต้องไปเช็คแล้วว่าไปรับตรงไหนที่คุณเคยรับเงินแปดร้อยบาทเป็นประจำนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ครบถ้วนอ่าเขาคงให้ทำตามกรณีเหล่านี้กดลูกศรลงไปครับ
ลิสวิตเจ็ดไอเทมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หลายช่องทาง
หนึ่งจุดติดต่อสอบถามได้ที่ call center กรมบัญชีกลางหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สองสองเจ็ด สี่ หกสี่ศูนย์
เออเบอร์อะไรเนี่ย
ศูนย์ ศูนย์สี่หกศูนย์
อีกทีนะครับ
เจ็ด สอง สศูนย์ space ศูนย์ space สอง
ศูนย์ สอง
สอง เจ็ด ศูนย์
สอง เจ็ด ศูนย์
space หก สี่ ศูนย์ ศูนย์
หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ สอบถามได้ที่กรมบัญชีกลาง อันนี้เขาบอกอย่างนี้เนาะอ่าอันนี้คือเบอร์นี้นะ ลูกศรลงมาครับ
สองจุดศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สองหนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่สี่ห้า
อันนี้ศูนย์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเบอร์อะไรเอ่ย
ห้า สี่สองสองเก้าศูนย์หนึ่งสอง space ศูนย์ space ศูนย์ space การันทอทหารการ space ศูนย์
อ่า
space สอง
ศูนย์ สอง
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่ง ศูนย์ เก้า
space สอง สาม สี่ ห้า
สอง สาม สี่ห้า ครับผม แล้วก็มีอีกหลากหลากหลายช่องทางเลย
สามจุดศูนย์ลูกค้าสัมผัสบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติโทรศัพท์หมายเลขศูนย์
เนี่ย
สองหนึ่งศูนย์เก้า สอง
โอ้อันนี้อัตโนมัติอย่าเลยนะเอาเอาเป็นแบบว่าบุคคลดีกว่านะ
กดห้าทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าอันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเพื่อนๆสามารถเข้าเว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์นะครับแปะไว้อ่าอ่าผมลองเล่นแล้วก็ไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นลิงก์ปลอมนะลิงก์น่าจะลิงก์จริงขอให้วันที่ยี่สิบห้าจงเป็นเอ่อความโชคดีของทุกท่านนะครับ
สี่จุดศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนหนึ่งพันสามร้อย
อ่าหรือโทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยก็ได้ศูนย์ช่วยเหลือสังคมเขาบอกตรวจสอบได้นะเขาบอกนะครับแนวแนวเว็บนี้บอก
ห้าจุดศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศ
อ่าหรือไปศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศก็ได้นะครับอ่าหรือที่เขาที่เขาทำบัตรคนพิการก็อาจจะลองสอบถามได้เนาะ
หกจุดติดต่อสอบถามศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศได้ที่ ลิงก์ เอช ที ที พี
อ๋ออันนี้เขาเป็นเขาเป็นลิงก์นะครับ
Out of list
อ่ะสำหรับใครที่เอ่อสำหรับวันที่ยี่สิบสี่นะพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันอยากให้ผมช่วยตรวจสอบก็ลองโทรกริ๊งกรางเข้ามาที่ บริการหมอคอมที่สายด่วนหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะ อ่าอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราด้วยนะครับสมัครสมาชิกได้ฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาเนาะแต่ว่าถ้าอยากให้ทางบริการหมอคอมช่วยตรวจสอบให้ผ่านหน้าลิงก์นี้เนี่ยก็โทรมาแล้วบอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเดี๋ยวเดี๋ยวพอช่วยเช็คสิทธิ์ให้หรือสามารถไปเช็คสิทธิ์ตามช่องทางที่บนหน้าเว็บนี้บอกก็ได้นะครับแล้วหรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในสื่อการเรียนรู้ตัวนี้ให้เผื่อเพื่อนๆจะลองนำไปเช็คกันดูนะครับว่าผลเป็นยังไงแต่ว่าถ้าไม่ครบถ้วนอาจจะต้องทำตามแต่เท่าที่ฟังข่าวมาใครบัตรหมดอายุหรือว่าอะไรอย่างไรเขายังต่ออายุไปอีกอีก สองสาม เดือนเนาะก็ติดตามข่าวสารหรือติดต่อสายด่วนคนพิการน่าจะเป็นหนึ่งสี่เจ็ดเก้านะครับอาจจะสอบถามได้นี่ก็มาขอลองด้วยกับบริการหมอคอมนะครับที่ ตรวจสอบสิทธิ์สำหรับคนพิการกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจสองห้าหกเจ็ดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ